ทุกคนแพรวาก็มาถึงนนทบุรีแล้วนะคะ มีงานด้วยที่ท่าน้ำนนท์นะคะ FC เดี๋ยวแพรวาจะพา FC ไปดูนะคะ ว่างานที่ท่าน้ำนนท์จะมีอะไรกันบ้างนะคะ กับสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องแพรวาคนโก้คนเก่าค่ะ วันนี้แพรวาพาน้องรัดนะคะ ทุกคน พาน้องรัดค่ะ มาเที่ยวท่าน้ำนนท์ค่ะทุกคนค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าที่ท่าน้ำนนท์จะมีงานอะไร เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้มาเที่ยวท่าน้ำนนท์ในช่วงเวลากลางคืน เพราะว่า ตั้งแต่มาอยู่ประเทศไทยไม่เคยมาเลยตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วค่ะ ทุกคนจะ2 ทุ่มและทุ่ม 40แล้วมั้งน่าจะได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันเลย นี่เลยทุกคนเราเข้ามาในงานแล้วจ้าโทษนะคะ ไปเลยจ้า เดี๋ยวเราต้องไป ข้ามไป วัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ ทุกคน เพราะว่าที่วัดเฉลิมพระเกียรติอ่ะมันจะมีงานและเจ้านายก็บอกว่าให้ข้ามไปวัดเฉลิมพระเกียรตินะ ไปเอาพวงมาลัยของขอให้เจ้านายด้วย <laughs> นี่เลยค่ะ เข้ามานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อุ้ยหิวแล้ว หากินของกินก่อน โห งานเมืองนนท์ เป็นครั้งแรกที่ได้มา มวนชื่นโฮเซล
นั่นเด้กระดูก
กระดูกมัน อันนี้ไม่ละจักบาทเดียวนี่
อันนี้ไม่ถอดนะ ใส่ไปในนี้
อันนี้ไม้ละจักบาทคะนี่
35จะสาว
ไม้ละ35ไงขนาดเลยเว้ย
เอาหวานมานั่ง
ไม่ไงขนาดพี่น้องเอ้ย
โอเค
ไปหากินยังที่มันบ่ต้องถาคิวนะ หิวอ่ะ ทุกคนไปถาปลาหมึกกับบ่ไหว รอบ่ไหวเออหมูปิ้งดีกว่า
ไม้ใหญ่ๆเลยค่ะ
อันนี้ไม้ละเท่าไหร่คะ
ไม้ละ6 บาท
ไม้ละ6 บาทเอาบ่กินบ่เลยไปกินอย่างอื่น เอานี้จ้ะเอาข้าวเหนียวหนึ่งห่อจ้ะ ได้ละ
ปิ้งโบราณร้อนๆจ้า
หมูปิ้งโบราณร้อนๆแซ่บๆค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะแม่ค้าก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ลูกค้าเลยจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้หมูปิ้งไหมจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป หิว อันดับแรกขอกินที่มันง่ายๆก่อนหมูปิ้งสองไม้ข้าวเหนียวหนึ่งห่อพี่น้อง อื้อหือ ค่อยๆย่างไปก็ได้ ย่างน้ำลังก็ได้ 80 บาท นี่ไงบอกแล้ว ตัวละ60 บาท
นาฬิกาเรือนละ100สวย
แต่ต้องภาพต้องนิ่งค่อยๆ เดือนละ100กันน้ำได้ไหมคะ อ๋อแบบเราล้างมือล้างอะไรนี่ได้ใช่ไหมคะ อ๋อถ้าแบบนี้แช่น้ำเลยเหรอคะ โอ้นี่ค่ะทุกคนดูเขาแช่น้ำให้เราดูเลยอ่ะ ไม่อยากอยู่ในกระมัง อันที่แบบแช่น้ำได้นี่เดือนเท่าไหร่อะคะ100เหมือนกันเหรอคะ โหอย่างเท่อะ เลือกให้บโพนเอาไปฝากบโพน คุณคิดว่าสีไหน
ชอบมันชอบใส่ไม่สีแบบนี้ก็สีดำ
เอาสีน้ำเงินนั่นแหละสวย
หรือว่าสีฟ้า
เขาเรียกว่าสีน้ำเงิน หรือว่าเอาสีแดงไหม
แล้วแต่
เอาแดงหรือน้ำเงินน่ะ
ถ้าฉันเอาสีน้ำเงินนั่นแหละดี
พี่คะ
อะไรครับ ไอ้เจ๊ ถามคนขายหมวกอะพี่คนขายหมวกอยู่นั่น
หิวก็หิวอยากซื้อของก็อยากซื้อ
คนนั้นมันรู้
ตบก่อนก็ได้ ตังเลยไหม อันนี้นะคะน้องสาวซื้อ230ซื้อไปฝากแฟนหนูยังไม่มีแฟนค่ะเดี๋ยวถ้าหนูมีแฟนก่อนหนูก็จะซื้อไปฝากแฟนนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอจ่ายตังค์ นี่นะคะเขาซื้อไปฝากพ่อกับซื้อไปฝากหลาน แค่ว่าซื้อไปฝากหลานเนาะส่วนน้องรัศมีเพิ่นซื้อไปฝากพ่ออะ ของพ่อจะแพงกว่าของหลานนะ มันกันน้ำได้พี่น้องเนาะเวลาที่ไปแบบว่า เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพอได้แบบ เบิ่งหัวสิ พอที่จะได้มีเวลาว่าเบิ่งจักโมงจักยามเนาะ นี่เนาะ อยู่นนทบุรีเด้อเพิ่งเป็นครั้งแรกเลยที่แพรว่าได้มาย่างตลาดยามกลางคืนเนาะอันนี้ก็คือโอ้โหลูกสาวแกนอน อย่างเท่นะทุกคน ค่ะ มีพม่ากับอันนั้นสามีภรรยามาย่างนำกัน ค่ะ670ปะ ไปนะทุกคนเดี๋ยวเราก็เดินต่อ โอ้เบิ่งแล้วสังเกตเบิ่งเลยเด้อ คนที่มาเดินนะถ้าเป็นคนแบบธรรมดาเหมือนแพรวากับ อันนี้คืออันนี้เลยนะสกุซี่เลยนะ อันนี้สวย คุณไม่เอาอ่ะ อันนี้คือใส่สบายนะ อันนี้ชุดเท่าไหร่อะคะ ชุดเนี่ย ขาสั้นหรือขายาวอะคะ อ๋อถ้าขาสั้นแล้วเท่าไหร่ อ๋อขายาว180ขาสั้น150อันนี้แบบนี้มันดีนะ มันใส่สบายเอาไหมหรือไม่เอาหรือคุณไม่ชอบอยู่แล้วเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ไปปกติเขาก็ไม่ชอบใส่ชุดนอนไม่เหมือนแพรวา แพรวาชอบใส่ชุดนอนและไม่ได้นอน ค่ะขอบคุณค่ะ วิหมวกใบละ80 บาทอะ
นี่ไงหมวก
ไหน เออหมวกอะใบละ80 บาทขอโทษค่ะ
80เอง
อุ้ย80เองอะมีแต่ใบสวยๆ แบบไหนดีอะ สีขาวไหม เราไม่มีสีขาวอะ เราชอบสีขาวอะ อันนั้นอะ นู่นคุณไปเก็บให้เราใบนั้น
หนูขอดูสีนี้นะคะอันนี้
NY เหรอคะ
สีขาว
ใช่ค่ะ
NY ใช่ไหม
ค่ะ ไปยืน
โอ้โหเข็มคัดรุ่นนี้ยังมีอยู่เลย หนูแทบไม่เห็นหลายปีมากเลยค่ะ เนี่ยสวยมากเลย
ไม่ไหนดีกว่า
เออนาฬิกาแบบนั้นสวย
ครับเหมือนกันมันเป็นสองระบบ
อันนี้กันน้ำได้ไหมคะ
ได้นี่ฮะแช่ในน้ำกัน
อ๋อ
80 100
อันนี้กันน้ำได้ไหมอะ
ได้
แช่น้ำเลยเหรอ
ได้
ลองแช่ได้ไหมอะ
ได้เนี่ยยี่ห้อเดียวกับพวกนี้เลยดัตเนี่ยดี
ยี่ห้อเดียวเหมือนกัน
เนี่ยดี
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้150เป็นสองระบบ
สองระบบคือยังไงอะคะ
คือมีเลขกับเข็มเลย ยี่ห้อเดียวกับนี้เห็นนะดัต
โอ้สวยเนาะ สวยเอาสิ
คือมันได้ทั้ง
เธอไม่เอาอ่ะ เอาสีอะไรสีดำ
เลขทั้งเข็ม
สีขาว สีเขียว เอา
ฉันไม่อยากได้ มันใหญ่ไป
ไม่ใหญ่นะ ก็อย่างว่าเลยคุณแขนคุณก็ใหญ่
แขนฉันน่ะใหญ่ ไม่ได้หมายถึงนาฬิกาใหญ่
อะไรใหญ่ไป
ไม่ได้แขนฉันน่ะใหญ่ นาฬิกาเล็กกว่า
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาไม่ว่าใส่ได้ไหม
อันเนี้ยตัวใหญ่
เอาคุณไม่วัดอ่ะ ใส่ได้
ใส่ได้ไหมคะ
อ๋อนี่ไงก็แบบเดียวกันที่แกแช่น้ำอ่ะ
ได้ อ๋ออันนี้เหรอลองใส่ดู หรือลองใส่น่าจะได้อยู่
เธอไม่แช่น้ำดู
ครับ
ไม่ได้ มันใหญ่ มันเล็กไปอ่ะ
เดี๋ยวก่อนไม่เป็นไร
แขนเขาใหญ่เกิน
นี่ครับ ได้
ใส่ก็แทบไม่เหลืออะไร อย่าเอาสีขาวเลย ต้องเอาสีอื่น
สองระบบ
ถ้าจะเอาอ่ะ
เอาสีมันไหนล่ะ
ก็มีแค่เขียวนั่นแหละ
เขียวกับดำ
อืม
สีนี้มั้ย
เมื่อก่อนมีหลายสี
จะใส่ไหมล่ะ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เอาไป เอาออก เอาสีเขียว
เอาสีนี้ค่ะ
สีดำเหรอ
สีเขียวกับสีดำมันไหนดี
เอาสีดำมันใส่ได้ทุกสภาพ
เอาสีดำค่ะใส่ถุงให้หนูเลย
สีนี้เนาะ
มันใหญ่เท่ากันใช่ไหมคะ
ใหญ่
เท่ากัน
ไหนลองแช่น้ำดู
กัน เพราะว่ามันเป็นยี่ห้อเดียวกันเนี่ยยี่ห้อเดียวกัน
มันยี่ห้อเดียวกัน เนี่ย
อ๋อ
พอ
2-3ได้ไหม
อะไรนะ
เอา 130ได้ไหมคะ
100
140แล้วกัน
อ๋อ140 บาท
ปกติเนี่ยมัน3
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ลดให้ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะทุกคน พ่อค้าก็ใจดีมากเลย ร้านไหนก็เข้าไปซื้อร้านไหนก็ลดทุกร้าน ไม่ลดมากก็ลดน้อย ไม่ลดน้อยก็ลดมาก พอแล้วก็หมดแล้วไป นี่นะคะทุกคน โอ้โห นักท่องเที่ยว โอ้โห เขามาเที่ยวหลายแท้พี่น้อง ในนนทบุรีเนาะ อันนี้คือเป็นท่าน้ำนนท์เด้อจ้าเด้อท่าน้ำนนท์เนาะ เพิ่นสิมีงานเนาะแพรวาก็มาตามที่เจ้านายแนะนำนะทุกคนว่า มีงานที่ท่าน้ำนนท์นะแพรวา แล้วก็ที่วัดเฉลิมพระเกียรติด้วยก็จะมีงานเนาะ เดี๋ยวแพรวาก็จะไปตามเพื่อนนะทุกคน ไปให้กำลังใจเจ้านายก่อน เพราะว่าเจ้านายบอกว่าเจ้านายอยู่ที่บนเวทีนะแพรวาซื้อพวงมาลัยไปคล้องคอเจ้านายด้วยนะ <laughs> ที่จริงเขาไม่ได้เรียกว่าเจ้านายนะทุกคนเขาเรียกว่าคุณอาเนาะให้แพรวาเรียกว่าอานะคะ ทุกคนเนาะ แพรวาก็ซื้อพวงมาลัยไปคล้องคออาด้วยนะ เขาก็บอกแพรวาอย่างนี้นะคะ <laughs> แต่ตอนนี้แพรวากำลังมาถึงนนทบุรีค่ะ นี่เลยค่ะ ผู้คนเยอะมากเลย ทุกคนรองเท้าเนาะ คู่ละ100จากที่130ขาย180ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ จากที่200ขายแค่100เดียวนะทุกคนเนาะแต่ว่าก็เลยซื้อเอาไดรองเท้าหนึ่งคู่ค่ะ ทุกคน สิกลับบ้านได้แห้งซื้อเอาสันนะ ไป เดี๋ยวเราจะพาชมกันเลย อุ้ยหอยหอม ทุกคนไปเลยเนาะเฮาก็ย่างจนหอดไกลสิหอดเข็มนาฬิกาแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่เลยกะ นี่เลย